สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel PowerPoint Boy นะครับก็วันนี้ผมจะพามาดูเป็นตัวอย่างหน้าปกนะครับเนาะก็เอามาประยุกต์ทำกับสไลด์ PowerPoint ได้นะครับเนี่ยหน้าตาประมาณนี้ทำยังไงมาดูกันนะครับหลักๆก็ความยากน่าจะอยู่ที่ตัวรูปนี้นะครับอ่ะโอเคมาลุยกันทุกคนครับก็เดี๋ยวผมจะลองเอาไปวางข้างๆก่อนนะหลักๆเนี่ยถ้าเราอยากได้เป็นรูปนี้นะครับมันจะต้องใช้การ merge shape แน่นอนทุกคนครับโอเคครับทุกคนเริ่มต้นนะครับให้ทุกคนเนี่ยไปสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อนนะครับไปสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อนหนึ่งอันนะครับแล้วก็กดตัว shape outline เป็น no ด้วยคือเอาเส้นขอบไปนั่นเองนะครับนะแล้วก็จากนั้นนะครับเราจะใช้เป็น shape ตัวนี้ทุกคนครับให้เราไป insert shape นี่ rectangle ตัวที่สองทุกคนชื่อว่าเนี่ย round corner นะครับเราจะใช้ตัวนี้ในการทำนะครับไปสร้างตัวนี้ขึ้นมาปุ๊บแล้วก็เราจะวาดเป็นแบบแนวตั้งนะครับนะเดี๋ยวเอามาวาดข้างนอกก่อนละกันวาดแนวตั้งลงมานอนแบบนี้ทุกคนมันจะเป็นไอตัวแท่งๆที่พุ่งออกมานี่แหละแล้วก็ให้กดจุดเหลืองๆเนี่ยไปทางขวาสุดมันจะเป็นความโค้งแบบนี้เลยทุกคนเห็นไหมครับเนี่ยโค้งจนสุดเลยนะ เอาเหมือนเดิมเลยครับเส้นเนี่ย outline ออกไปด้วยนะกด no outline นะครับจากนั้นเนี่ยตัวสีเนี่ยใส่สีให้มันตัดๆนิดนึงนะผมเอาสีส้มแล้วกันคือเดี๋ยวเราจะได้เห็นชัดๆนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยผมจะลองทำตามตัวอย่างจะมีทั้งหมดเก้าแท่งนะครับเดี๋ยวขนาดสี่เหลี่ยมนี้ปรับเอาได้นะผมจะวางไปก่อนว่า ให้มันแหลมยาวเขาเรียกกว้างผอมประมาณไหน อ่าผมจะเอาอันแรกก่อนประมาณนี้ นะครับผมเอาตามตัวอย่างนะมันจะมีไอตัวตัวนี้ทุกคนมันจะมีทั้งหมดเก้าอันเอานับอันที่ยื่นก่อนนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าอันทุกคนครับก็ผมจะไล่ไปแล้วอันที่หนึ่งนะครับ อันที่สองนะครับวิธีทำทุกคนทำอย่างนี้มันจะยากนิดหนึ่งนะครับเวลาทำเนี่ยให้กด Ctrl D Dog นะ Ctrl D Dog หนึ่งทีเป็นการเบิ้ลขึ้นมานะครับแล้วก็อันเนี้ยวางให้มันติดติดกันไปก่อนเนี่ยให้มันขึ้นเส้นปะเงี้ยติดติดกันไปก่อนนะครับแล้วกด Ctrl D อีกทีหนึ่งนะครับ มันจะเบิ้ลติดกันเห็นไหมครับทุกคนแล้วกดอย่างเงี้ยไปรัวๆเลยครับทั้งหมดเนี่ยนะครับทั้งหมดเลยทุกคนนะกดไปรัวๆก่อนเลยสักประมาณ สิบยี่สิบ อันกดไปครับกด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 ไปนะเนี่ยกดกดไปก่อนนะครับ เอาสักสิบยี่สิบอันนี่ผมกด Ctrl D เห็นไหมครับเอาใหม่นะช้าๆนะครับนะ คือวิธีทำเนี่ยมันจะได้แบบไม่ต้องกดยากมากนะครับให้เราเนี่ยกด Ctrl D ไปก่อนหนึ่งอันนะครับแล้วเรียงให้มันติดกันติดกันไปก่อนประมาณนี้ให้มันเหลื่อมๆกันแล้วก็จากนั้นเนี่ยปล่อยเมาส์กด Ctrl D รัวๆเลยครับรัวๆเอาไปสักสิบยี่สิบอันนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้วิธีทำเนี่ยพอได้อย่างนี้แล้วปุ๊บนะครับให้ทุกคนเนี่ยลบไปก่อน เออไม่ต้องลบสิเอาอันที่สองเนี่ยทำตามผมก่อนครับเอาไปวางข้างๆไว้ปุ๊บแล้วอันหลังจากนี้ที่มันเป็นแบบอันเว้นอันทุกคนครับให้ลบทิ้งเนี่ยสลับกันเว้นลบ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 ไปตรงนี้ได้เก้าแท่งเลยอย่างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดก็ได้คล้ายๆกันอยู่นะเอาเป็นเลขคี่นะครับทุกคนครับจากนั้นทุกคนให้เราเนี่ยนะครับเอาตัว ตัวเนี้ยไปเรียงแล้วคือเนี่ยอันแรกอันแรกสั้นสุดอันถัดมาเห็นไหมดูตามตัวอย่างเลยนะครับมันยาวกว่าอันถัดไปยาวที่สุดนะครับยาวที่สุดอันถัดไปสั้นลงอ่ะสั้นลงไอ้ข้างในไม่ต้องแคร์ทุกคนแคร์ข้างนอกนะให้มันสั้นยาวแค่ไหนนะครับเนาะอ่าอันถัดมาก็ยาวกว่าเดิมนิดนึงอันถัดไปสั้นลงไปเยอะมากนะครับแต่เวลาวางเนี่ยคือคือตรงนี้ไม่ได้แคร์มากแต่ว่า ต้องให้มันอยู่ข้างในนะทุกคนนะ เพราะเดี๋ยวเราจะกดรวมกันนะ คือหมายถึงว่าไอ้ปลายโค้งอีกฝั่งเนี่ยต้องอยู่ในสี่เหลี่ยมเยอะนิดนึงนะ แล้วเราก็เน้นด้านด้านด้านล่างแทนนะครับ อ่ะอันสุดท้ายให้มันโผล่มานิดเดียวนะครับ ผมก็ กดให้มันสั้นๆ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โดยหลักการก็คือสี่เหลี่ยมเนี้ยต้องยาวให้ถึงขอบทั้งสองฝั่งเห็นไหมฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะครับ เนี่ยได้แล้ว step แรกทุกคน อันเนี้ยจะได้ตัวนี้แล้วนะครับ ส่วนใครอยากจะให้มันยืดมากน้อยแค่ไหนเนี่ยไอตัวความสูงเนี้ยทุกคนไปเพิ่มกล่องนี้ได้นะครับ คือเดี๋ยวพรุ่งนี้เราปรับได้เนี่ยควรปรับเอาให้มันยาวๆประมาณนี้ก็ได้ จะได้คล้ายตัวอย่างให้มันยาวๆ ล้นสไลด์ก็ล้นไปครับ เอายาวๆไปก่อนนะ จากนั้น step ถัดมาทุกคนครับ ให้เราเนี่ยรวบนะครับ แล้วไปที่เอ่อ shape format หรือกด shape ข้างบน format ข้างบน format shape นะครับ ด้านซ้ายจะมีคำว่า merge นะครับ ให้เราเนี่ยเลือกคำว่า union union นะคุณนะ เลือก union นะครับ เลือก union นะครับปึ๊บ มันจะได้เป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ นี่หน้าตาประมาณนี้ทุกคน โอเคไหมครับ หน้าตาประมาณนี้ ยังไม่จบ นี่คือ step แรก step ที่สองนะครับ ให้เราเนี่ยเอา shape ที่เราเอามาวางแยกไว้เนี่ย เปลี่ยนสีให้มันตัดกันเหมือนเดิมนะ กลับมาเป็นสีน้ำเงินก็ได้ เราจะเอามาวางนะ วิธีนิดนึงทุกคนครับ เอาเอาตัว shape นี้ทำเสร็จเนี่ย คลิกขวา send to back ด้วย เอาไปไว้ข้างหลังนะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะเอาตัวนี้มานะครับ เรากำลังจะมาทำไอตัวเนี่ยที่มันเว้าๆเข้าไปทุกคนครับ อ่ะวางเลยครับ จะให้มันเว้ามากเว้าน้อย แล้วแต่เราเลยนะครับ วางเข้าไป วางเข้าไปนะครับ เหมือนกันเล็งอันแรกให้ดี จากนั้นกด Ctrl D นะครับ แล้วเล็งชิ้นที่สองก่อนนะ เล็งเข้าไปปุ๊บ Ctrl D รัวๆเลยครับ D D D นะครับ อ่า ประมาณนี้ทุกคนนะ ที่เหลือเนี่ยความเว้าเนี่ยนะครับ เป็นตำแหน่งที่เราจะเลือกเอาแหละให้มันเว้ามากเว้าน้อยนะครับ เนี่ย จะเว้านิดเดียว เว้าเยอะนะครับ เว้าแค่ไหนนะ ลองดูทุกคนครับ เนี่ยมันเลือกได้จะให้เว้ามากเว้าน้อยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ ผมเอาประมาณนี้ดีกว่านะครับ อ่ะ ประมาณนี้ดีไหมนะ คือหลักการนี้ทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาไปตัดมัน ตรงนี้เราก็เล็งๆไว้นิดนึงครับ กดลูกศรบนคีย์บอร์ดซ้ายขวาก็ได้ ให้มันอยู่แบบกึ่งกลางพอดีอะทุกคน จากนั้นเนี่ยเราก็รวบทั้งหมดนะครับ รวบทั้งหมดนะครับ เนี่ยเรากำลังเล็งตำแหน่งเว้าแล้วนะ ไปที่ Shape Format เหมือนเดิม Merge Shape ด้านซ้ายเหมือนเดิม จากนั้นกดคำว่า Fragment ทุกคน Fragment นะครับ ไปตัดมันนะ ไปตัดมัน จากนั้นพอกดเสร็จนะครับ ทุกคนไปรวบข้างล่าง แล้วกด delete ทิ้งนะครับ กด delete ทิ้ง เห็นไหม มันจะได้คล้ายตัวอย่างแล้ว เห็นไหมครับ เนี่ยมันอาจจะเบี้ยว เบี้ยวไม่เบี้ยวที่เราทำเนี่ย ผมวางเบี้ยว มันก็จะเบี้ยวเบี้ยวนิดหนึ่งนะครับ ก็ไปลองแก้ได้ กด undo ย้อนกลับเนี่ย ไปวางใหม่ แล้วค่อยกด frag นะครับ เนี่ยมันก็จะได้แบบนี้แล้วนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นการปรับแต่งทุกคนเนี่ยจะให้มันผอมหรือบางหรือน้อยอะไรก็ว่าไป ถ้ารู้สึกใครตรงนี้เฮ้ยตรงนี้มันมันน้อยไปนะครับ ก่อนกด frag เนี่ยทุกคนไปเลื่อนนี้ขึ้นไปอีกเนี่ยไอตัวเนี้ยนะครับ จริงๆต้องก่อน union ด้วยซ้ำย้อนกลับไปตั้งแต่ก่อน union เลย ไปเพิ่มอันนี้ครับนะทุกคนไปกดเอาละกันนะ ไปเพิ่มไอตัวความยาวกล่องสี่เหลี่ยมจำได้ไหม ไปเพิ่มเอานะครับ มันก็จะได้นะครับอ่ะทีนี้ผมกลับไปที่ flag ก่อน กลับไปที่ flag ก่อนปุ๊บนะครับ ผมลงข้างล่างทิ้งใช่ไหม ก็ไปที่ใส่รูปนะครับ คลิกขวาที่ shape ด้านขวากด format shape นะครับ แล้วกดคำว่า picture or texture fill นะครับ ตรงนี้พอกดเสร็จไปกด insert ก่อน แล้วก็กดเลือกจากรูปในเครื่องก็ได้ หรือใครมีคำว่า stock image ก็ไปกดเข้ามาใช้ด้านได้ พิมพ์คำว่าตึกอะไร building หรือจะพิมพ์ keyword รูปที่อยากได้ก็ลองไปนะครับ ก็ติ๊กถูกกด insert นะครับ มันก็จะได้เป็นรูปเห็นไหมเข้ามา ในสไลด์และเก๋ๆนะ คือมันจะเก๋มากเก๋น้อยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราทำไอตัวเรียงไอตรงเนี้ยที่กด union กับ flag เนี่ยประณีตขนาดไหน ไปลองดูแต่วิธีมีแค่นี้เลยนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับวิธีการทำหน้าปกตัวนี้นะครับ ไปลองเล่นดูนะ ก็ถ้าเกิดเห็นว่าดีนะครับ มีประโยชน์ถูกใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับ ช่อง PowerPoint Boy ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ